สามความลับกวาง ใครอยากได้ไก่เจมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ไก่เจมอาจจะเป็นของคุณ ใครที่สนใจไก่เจมก็อย่าลืมแวะไปดูที่หมองยูเกมเซ็นเตอร์ อันดับที่สามกวางเป็นแม่ มีทฤษฎีที่เชื่อว่าเจ้ากวางตัวนี้เป็นแม่ของเด็กที่หายไปในเกมนี้ด้วยเลยนะ เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลยใช่ไหม แต่นี่ก็เป็นแค่ทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งเท่านั้นเลยนะ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน อันดับที่สองกวางคือเด็ก อันนี้ก็จะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่คิดว่าเจ้ากวางตัวนี้ก็คือเด็กที่หายไปนั่นเอง เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกทดสอบให้แปลงร่างเป็นกวาง อย่างไรก็ตามมันก็แค่ทฤษฎีแล้วนะ และอันดับที่หนึ่งเพศ เพื่อนๆคิดว่ากวางตัวนี้เป็นเพศอะไรกัน ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวผู้ เพราะกวางตัวผู้จะมีเขาและตัวเมียจะไม่มีนั่นเอง แต่ทางผู้พัฒนาเกมไม่ได้บอกอะไรแบบตรงๆเลยนะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะ และนี่คือ